สวัสดีครับพวกเรา Nof Studio วันนี้เราจะมาสปอยหนังเรื่อง Danger Close ซึ่งหนังเรื่องนี้จะเป็นเรื่องราวของหน่วยรบพิเศษหน่วยหนึ่ง พวกเขานั้นมีกองร้อยที่มีชื่อว่าเดลต้าวันได้รับภารกิจพิเศษให้ไปตามล่าข้าศึก แต่แล้วพวกเขากลับโดนข้าศึกเหล่านั้นล้อมไว้ทุกทิศทุกทาง ด้วยกำลังพลที่น้อยกว่าถึง ยี่สิบ เท่า พวกเขาจะรับมือยังไง เชิญติดตามรับชมรับฟังได้เลยครับ โดยหนังได้เปิดเรื่องมาที่เวียดนามในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบหก ตอนนี้เวียดนามกำลังมีสงครามกลางเมือง พวกเขาได้แบ่งเวียดนามออกเป็นสองฝ่าย เวียดนามเหนือและเวียดนามใต้ โดยที่เวียดนามเหนือนั้นกลายเป็นคอมมิวนิสต์ ส่วนเวียดนามใต้นั้นกลายเป็นเสรีนิยม จึงได้รับการสนับสนุนจากทางสหรัฐ นั่นจึงทำให้ทหารนิวซีแลนด์และออสเตรเลีย ได้ส่งทหารเข้ามาช่วยอเมริกาสู้รบกับพวกเวียดนามเหนือ โดยก็มีทั้งทหารเกณฑ์และอาสาสมัคร แต่เฉลี่ยแล้วอายุประมาณ ยี่สิบ ปี โดยที่ส่วนมากไม่เคยเข้าร่วมสงครามเลยแม้แต่ครั้งเดียว พร้อมกับหนังได้ตัดภาพมาที่จังหวัดฟุกเตยเวียดนามใต้ในวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคมซึ่งเป็นวันพุธ ที่นี่คือฐานทัพกองกำลังเฉพาะกิจออสเตรเลียที่หนึ่งที่จะรวมทั้งทหารนิวซีแลนด์และออสเตรเลียเอาไว้ด้วยกัน พวกเขาได้ฝึกอยู่ที่นี่เพื่อเตรียมไปสมทบกับทหารอเมริกา โดยทหารที่นี่จะแบ่งกันออกเป็นกองร้อยและมีหลายกองร้อยมากๆ ซึ่งชายคนนี้เขามีชื่อว่าผู้พันสมิธซึ่งเป็นผู้นำกองร้อยที่แข็งแกร่งที่สุดภายในฐานทัพแห่งนี้ โดยที่กองร้อยของเขานั้นมีชื่อว่าเดลต้า จนเมื่อเวลาตีสองสี่สิบสามนาทีกองร้อยเดลต้ากลับโดนข้าศึกยิงมาจากทางไหนไม่รู้ สมิธรีบไปบอกให้ลูกน้องตามหาที่อยู่ของพวกมันโดยด่วน เอาพิกัดมาว่าพวกมันยิงมาจากทางไหน โดยที่สมิธจะแบ่งกองร้อยของเขาเป็นสามหมวด หมวดที่ สิบ สิบเอ็ด และ สิบสอง แต่ทว่าผู้หมวดของหมวด สิบเอ็ด เขานั้นมีชื่อว่าผู้หมวดชาร์ปแทนที่เขาจะหาตำแหน่งให้กับสมิธเขากลับนั่งเล่นไพ่อย่างหน้าตาเฉยทำให้จ่าบ๊อบประจำหน่วย สิบเอ็ด เขาต้องวิ่งออกไปและหาตำแหน่งด้วยตัวเอง จากนั้นก็มาล้มวงไพ่บอกให้ทุกคนไปเตรียมปืนได้แล้ว และรีบติดต่อไปบอกกับสมิธบอกพวกมันยิงมาจากป่าย่างฝั่งลองทัน พร้อมกับหนังได้ตัดภาพมาที่ทหารสองนายนี้ พวกเขาก็คือหนึ่งในกองร้อยเดลต้าเช่นเดียวกัน ทั้งสองคนมีชื่อว่ากัมและราส เรียกได้ว่าไม่ค่อยสนใจสถานการณ์ครั้งนี้เลย เพราะคิดว่ายังไงผู้พันสมิธก็เอาอยู่ แถมกัมเขายังได้ทำปืนลั่นทำให้ราสได้หยิบปืนออกมายิงด้วยอีกคนหนึ่งทำท่าว่าศัตรูนั้นบุกมา ผู้พันสมิธที่ได้ยินเสียงปืนก็โมโหสิทีนี้ไม่มีการแจ้งว่ามีข้าศึกแล้วมันยิงปืนเล่นทำไมไปหามาซิว่าใครยิงปืนเล่น พร้อมกับแจ้งพิกัดศัตรูไปให้กับหน่วยปืนใหญ่ แจ้งยิงพิกัด หนึ่งพันเก้าร้อยสิบ ระยะ สองพันเก้าร้อยยี่สิบห้า หน่วยปืนใหญ่ได้ใส่กระสุนและเอากระสุนคืนพวกมันไป นั่นทำให้ศึกในคืนนี้ได้จบไปทันที จนเช้าวันต่อมาได้มาถึง ผู้พันคนนี้เขามีชื่อว่าผู้พันเถาเซนมีอำนาจรองลงมาจากพันตรี เขาได้เริ่มรายงานสถานการณ์เมื่อคืนมีทหารเสียชีวิตหนึ่งนายและบาดเจ็บอีก ยี่สิบห้า คน เพราะฉะนั้นวันนี้พวกเราจะล่ามันกลับ เรานั้นจะส่งหนึ่งกองร้อยออกไปลาดตระเวนทางทิศตะวันออก ตรงไปทางสวนยางฝั่งลองทัน เป็นที่ที่ข้าศึกยิงมาหาพวกเรา เราจะเรียกปฏิบัติการครั้งนี้ว่าเวนเดต้าทำให้สมิธได้บอกกับพันตรีและเถาเซนว่า เขานั้นขออาสาออกไปล่าศัตรูกองร้อยเดลต้าจะออกไปเอง แต่แล้วเถาเซนกลับไม่อนุมัติ ขอบคุณสำหรับข้อเสนอนะผู้พัน แต่ผมจะส่งกองร้อยบราโวออกไปแทนทำเอาผู้พันที่นำกองร้อยบราโวเขาได้พูดขึ้นมาว่า แต่ว่าพรุ่งนี้ทหาร สี่สิบแปด นายของกองร้อยบราโวพวกเขามีกำหนดการลานะครับเถาเซนก็บอกจะลาก็ลาไป คนที่เหลือก็ออกปฏิบัติการ แต่คนที่เหลือมันเหลือแค่ สามสิบสอง คน สมิธก็พยายามบอกให้เดลต้าไปเถอะ เดลต้าน่ะมีคน หนึ่งร้อยแปด คนที่พร้อมออกปฏิบัติการได้ทั้งอาทิตย์ แต่เทาเส้นก็ไม่อนุมัติ และยืนยันว่าจะส่งบราโวทั้ง สามสิบสอง คนไป นี่คือคำสั่งของผู้บังคับบัญชา เพราะฉะนั้นพวกเขาไม่มีสิทธิ์โต้แย้งทำให้สมิธนั้นเซ็งเป็นอย่างมาก จากนั้นบราโวทั้ง สามสิบสอง คนก็ออกปฏิบัติการ และในเวลาเดียวกันหน่วยเดลต้าก็ได้พลทหารมาใหม่ สอง คน มีชื่อว่าวินสตันและทอม จ่าบ๊อบประจำหน่วย สิบเอ็ด ได้ออกไปรับทั้งสองคน ซึ่งทั้งสองคนก็ได้สงสัยว่า ผู้พันที่ควบคุมกองร้อยเดลต้าที่เขามีชื่อว่าสมิธเขาโหดจริงๆหรือเปล่า บ๊อบจึงได้บอกว่าสมิธน่ะโหดจัด เขาเคยสู้กับคอมมิวนิสต์กองโจรมาแล้วที่มาลายาตั้งแต่ปี ห้าหก และเขาก็รู้การฝึกของคอมมานโดด้วย ส่งผลให้เขาเอาการฝึกนั้นมาฝึกให้กับหน่วยเดลต้าทำให้หน่วยเดลต้าเป็นหน่วยที่ฝึกหนักที่สุดและเก่งที่สุดเช่นเดียวกัน จากนั้นบ๊อบจึงให้ทั้งสองคนไปพักผ่อน ตัดภาพมาที่ในฝั่งของผู้พันสมิธ ตอนนี้เขาได้เรียกรัฐคนที่ยิงปืนเล่นเมื่อคืนเข้ามาหาเขา ถามรัฐว่าเมื่อคืนเกิดอะไรขึ้นนายยิงอะไร รัฐจึงได้โกหกไปว่าเขานั้นเจอข้าศึกแต่มันมืดเขาก็เลยยิงไม่โดน สมิธได้ขำขึ้นมาและบอกว่านายนี่มันตลกดีนะ พร้อมกับเข้าไปบีบคอบอกว่าถ้าแกตลกแบบนี้อีกครั้งแล้วก็ แกน่ะรู้ไหมมันมีวิธีร้อยแปดพันอย่างทำให้พลทหารอย่างแกตายไปโดยที่ไม่มีใครสนใจ ถ้าหากไม่เจอข้าศึกแล้วแกยังจะยิงปืนเล่นอีกแล้วก็ ครั้งต่อไปฉันนี่แหละจะเป็นคนฆ่าแกและส่งกลับบ้านเอง จากนั้นสมิธที่ลงโทษรัฐเสร็จแล้ว จึงได้สั่งให้รัฐออกไปทำเอารัฐนี่เซ็งจัดที่เขาโดนลงโทษหนักขนาดนี้ทำเอาจ่าคนนี้ได้เดินเข้ามาคุยกับสมิธบอกกับสมิธว่าเขาน่ะเห็นด้วยนะกับการลงโทษพลทหารรัฐคนนั้น การตักเตือนมันอาจจะช่วยชีวิตเขาเลยก็ได้ แต่เขาเห็นว่านั่นมันรุนแรงเกินไป เขาอยากจะให้สมิธใส่ใจหน่วยเดลต้ามากกว่านี้ และใจดีกับลูกน้องมากกว่านี้หน่อย เพราะยังไงซะพลทหารเหล่านี้ก็คือลูกน้องของสมิธทั้งนั้น แต่สมิธเขากลับไม่สนใจทำให้จ่าคนนี้เดินหนีไปทันที จนหนังได้ตัดภาพมาที่ตอนกลางคืน หน่วยบราโววันที่ถูกส่งออกไปก่อนหน้านี้ พวกเขามีทั้งหมด สามสิบสอง คน และติดต่อกลับมาที่ฐานหลักว่า ตอนนี้พวกเขาอยู่ที่ป่ายางของลองทัน เห็นศัตรูที่เสียชีวิตไปแล้ว ยืนยันเป้าหมายไม่เจอศัตรูคนอื่น และยืนยันว่าศัตรูโดนกำจัดไปแล้ว พรุ่งนี้เช้าพวกเขาจะกลับฐานทำให้เทาเส้นได้บอกกับกองร้อยบราโวว่างั้นก็โอเค เดี๋ยวเขาจะส่งกองร้อยเดลต้าไปเปลี่ยนแล้วกันพรุ่งนี้เช้าทำเอาสมิธที่นั่งฟังอยู่ก็ถึงกับหัวเสีย เพราะเขามั่นใจว่าข้างนอกนั่นต้องมีศัตรูคนอื่นอยู่แน่ๆ ถ้าส่งหน่วยเดลต้าไปตั้งแต่แรกหาเจอแล้วนี่ส่งบราโวไปคำสั่งของเทาเส้นเขานั้นโมโหคำสั่งนี้มาก เลยไปขอเข้าพบพันตรีและบอกกับพันตรีว่าเขานั้นอยากจะย้ายไปที่อื่น ย้ายไปที่ที่มีผู้บังคับบัญชา ที่มีเหตุผลและตัดสินใจดีกว่านี้ดีกว่าเทาเส้น และที่ที่เขาอยากจะขอย้ายกลับไปก็คือหน่วยคอมมานโด เพราะตัวของสมิธเขาเสียดายความรู้และประสบการณ์ของเขา เขาควรจะไปที่ที่ดีกว่านี้ ดีกว่าการที่อยู่ใต้บังคับบัญชา ผู้บังคับบัญชาที่ไม่ได้เรื่อง และลูกน้องที่ไม่ได้เรื่องแบบนี้ แต่ทว่าพันตรีเขากลับไม่อนุมัติและบอกกับสมิธว่าสมิธนั้นเป็นผู้ใต้บังคับบัญชาของเทาเส้นเพราะฉะนั้นหน้าที่ของสมิธก็คือฟังคำสั่งของเทาเส้นเหมือนกับที่เทาเส้นฟังคำสั่งของเขาเหมือนกันหมดเรื่องแค่นี้ใช่ไหมเอาละไปซะจนวันพุธที่สิบเจ็ดสิงหาได้ผ่านไปเช้าวันที่สิบแปดได้มาถึงวันนี้วันพฤหัสมีอีเวนต์ใหญ่นักร้องดังกำลังจะมาจัดคอนเสิร์ตที่ฐานแห่งนี้ซึ่งกัมและราฟทั้งสองคนก็เป็นแฟนตัวยงของนักร้องสาววงนี้แต่ทว่าวันนี้พวกเขาก็ดันซวยเพราะต้องออกปฏิบัติการตามคำสั่งของเทาเส้นราฟและกัมจึงได้เข้ามาหานักร้องคนนี้และราฟก็ได้พูดกับเธอว่าเพื่อกำลังใจในการสู้รบของพวกเราขอให้เธอนั้นหอมแก้มกัมหนึ่งทีได้ไหมซึ่งเธอก็ทำตามทำให้ทั้งสองคนดีใจเป็นอย่างมากและพวกเขาก็รีบวิ่งกลับมาที่เดลต้าเพื่อออกปฏิบัติการและสมิธก็เรียกหน่วยบราโวเข้ามาประชุมแผนว่าพวกเขาจะเข้าไปที่ป่ายางลองทันไปเปลี่ยนกับหน่วยเดลต้าที่อยู่ทั้งคืนหาศัตรูไม่เจอสักคนจากนั้นพวกเขาก็เริ่มออกปฏิบัติการเป็นเวลาเดียวกันที่คอนเสิร์ตได้จัดขึ้นทุกคนต่างมาดูคอนเสิร์ตรวมถึงเทาเส้นด้วยเช่นเดียวกันส่วนในฝั่งของเดลต้าก็ได้ออกลาดตระเวนตามป่ายางไปเรื่อยๆจนเมื่อกองร้อยเดลต้าได้เข้ามาถึงจุดที่ศัตรูยิงระเบิดมาใส่พวกเขาแล้วแต่ร่องรอยมันมีสองทางที่แยกกันรอยเลือดและรอยเกวียนสมิธจึงได้สั่งให้กองร้อยเดลต้าแบ่งหมวดออกเป็นสามหมวดหมวดสิบ สิบเอ็ดและสิบสองโดยหมวดสิบสองให้คุ้มกันอยู่ด้านหลังซึ่งกำกับราฟพวกเขาจะอยู่ที่หมวดสิบสองส่วนในฝั่งของหมวดสิบให้ตามรอยเลือดไปและหมวดสิบเอ็ดให้ตามรอยเกวียนมุ่งหน้าไปตามลองทันโดยผู้นำหมวดสิบเอ็ดก็คือชาร์ปคนที่เล่นไพ่ก่อนหน้านี้นั่นเองสมิธได้เข้ามาเตือนชาร์ปว่าทำดีๆหน่อยทำตัวให้มันสมกับเป็นผู้นำบ๊อบได้เข้ามาบอกกับสมิธว่าไม่ต้องห่วงเขาไปด้วยมันจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นจากนั้นบ๊อบและชาร์ปทั้งสองคนก็พาหน่วยสิบเอ็ดเดินตามเกวียนไปทันทีส่วนในฝั่งของสมิธเขานั้นเป็นผู้บัญชาการกองร้อยเดลต้าเขานั้นจะอยู่ตรงกลางระหว่างที่สามหมวดนั้นแยกกันไปและตอนนี้หมวดสิบเอ็ดเดินห่างมาจากเดลต้าประมาณสี่ร้อยเมตรแล้วในตอนนั้นพวกเขาได้เห็นข้าศึกทหารเวียดนามเหนืออยู่หกคนบ๊อบไม่รอช้าหันไปยิงทหารเวียดนามล้มไปคนหนึ่งทำให้ทหารเวียดนามเหนือที่เหลืออีกห้าคนเขาได้รีบพาคนเจ็บหนีไปทันทีชาปรีติดต่อมาหาสมิธบอกว่าตอนนี้เจอพวกข้าศึกแล้วซึ่งสมิธติดต่อไปหาฐานทัพทันทีว่าตอนนี้เจอข้าศึกเทาเซนที่ได้รับรายงานตอนนี้เขากำลังดูคอนเสิร์ตตัวเขาจึงรีบวิ่งไปที่ห้องวิทยุทันทีส่วนในฝั่งของหมวดสิบเอ็ดชาร์ปได้สั่งให้พลทหารสองคนไปตรวจดูกระท่อมข้างหน้านั้นซึ่งเมื่อพวกเขาเปิดเข้าไปดูก็เจอกับรอยเลือดที่ยังไม่แห้งและระเบิดแต่ว่าตัวของทหารเวียดนามนั้นไม่มีสักคนสถานการณ์ในตอนนี้มันเงียบสงบเกินไปแต่แล้วในตอนนั้นกลับมีกระสุนถล่มมาทางพวกเขาทหารสี่คนของหมวดสิบเอ็ดเสียชีวิตทันทีส่วนทหารที่เหลืออยู่พวกเขาจึงได้หมอบต่ำและพยายามยิงสกัดเอาไว้ทำให้ชาบรีติดต่อไปหาสมิธตอนนี้เจอข้าศึกถล่มแล้วสมิธจึงบอกให้ชาร์ปและบ๊อบนั้นทนเอาไว้ก่อนเดี๋ยวเขาจะรีบติดต่อไปหาหมวดสิบให้เขาไปช่วยจากนั้นสมิธจึงรีบติดต่อไปหาหมวดสิบทำให้หมวดสิบได้รับคำสั่งพวกเขาได้รีบปลดกระเป๋าและวิ่งไปทางหมวดสิบเอ็ดทันทีในเวลาเดียวกันหมวดสิบเอ็ดที่กำลังโดนยำเละอยู่นั้นบ๊อบก็ได้สั่งการให้ปืนกลหนักย้ายไปที่ปีกขวา และขอกำลังสนับสนุนจากฐานใหญ่ช่วยยิงปืนใหญ่มาช่วยพวกเขาทีซึ่งเทาเซนก็ได้อนุมัติให้ปืนใหญ่ยิงไปตามพิกัดที่พวกพระเอกบอกพร้อมกับสั่งการให้ทหารทุกคนที่อยู่ภายในฐานทัพหยุดดูคอนเสิร์ตและเตรียมพร้อมรบทันทีทำให้ตอนนี้คอนเสิร์ตนั้นต้องหยุดลงก่อนและต้องพานักร้องออกไปจากค่ายแห่งนี้ให้ได้แต่ทว่าในฝั่งของหมวดสิบเอ็ดตอนนี้สถานการณ์ค่อนข้างจะแย่มากๆปืนใหญ่ที่ยิงมาช่วยไม่โดนพวกเวียดกงเลยแม้แต่คนเดียวทำให้เขาพยายามมองศัตรูว่าตอนนี้ศัตรูนั้นอยู่ที่ไหนซึ่งชาร์ปที่เอาหัวขึ้นไปสูงมากๆบ๊อบจึงได้บอกให้ชาร์ปก้มหัวลงเร็วก่อนจะไม่มีหัวให้ดูอีกต่อไปส่วนในด้านของฐานทัพตอนนี้พันตรีได้เข้ามาถึงห้องวิทยุแล้วเทาเซนได้รีบรายงานเขาว่าสถานการณ์ตอนนี้เป็นยังไงบ้างตอนนี้เดลต้าได้แบ่งหมวดเป็นทั้งหมดสามหมวดหมวดสิบ สิบเอ็ดและสิบสองแต่ตอนนี้หมวดสิบเอ็ดกำลังโดนล้อมเอาไว้อยู่หมวดสิบนั้นกำลังจะเข้าไปช่วยหมวดสิบเอ็ดส่วนหมวดสิบสองนั้นดูแลอยู่ด้านหลังส่วนศัตรูคาดว่ามีประมาณหนึ่งหมวดนั่นทำให้พันตรีเขาได้คิดขึ้นมาว่าแบบนี้เดลต้าไม่น่าจะต้านไหวนะและคิดว่าอาจจะทิ้งเดลต้าก็ได้ส่วนในฝั่งของสมิธเขาพยายามติดต่อไปบอกหมวดสิบเอ็ดให้ทนเอาไว้ก่อนตอนนี้หมวดสิบกำลังไปเหลือระยะทางประมาณหนึ่งร้อยเมตรพวกเขาจะถึงหมวดสิบเอ็ดแล้วแต่แล้วในตอนนั้นทหารเวียดนามเหนือกลับเข้ามาดักหน้าพวกเขาเอาไว้พวกมันได้ยิงถล่มหมวดสิบทำให้หมวดสิบต้องรีบหาที่กำบังแต่แล้วกระสุนกลับเข้าไปโดนวิทยุของหมวดสิบจนพังพวกเขาไม่สามารถติดต่อสมิธได้แล้วรายงานสมิธก็ไม่ได้จึงได้ตัดสินใจว่าจะไม่เคลื่อนทัพเด็ดขาดถ้าหากว่าวิทยุใช้การไม่ได้จึงได้ตัดสินใจส่งคนแบกวิทยุหนึ่งคนวิ่งกลับไปหาสมิธเพื่อรายงานว่าวิทยุของพวกเขาพังและหมวดสิบก็ไม่สามารถเคลื่อนตัวได้แล้วตอนนี้ทำได้เพียงแค่ยิงสะกดศัตรูเอาไว้ตรงนี้ให้ได้พร้อมก็ติดต่อกลับไปขอปืนใหญ่อีกครั้งหนึ่งทำให้สมิธเขาได้เคลื่อนหน่วยกลางเดลต้าไปเรื่อยๆเพื่อจะไปช่วยหมวดสิบเอ็ดแต่แล้วคนชี้เป้าเขากลับบอกว่าเขานั้นขอหยุดเดินก่อนได้ไหมไม่อย่างนั้นแล้วก็ตำแหน่งมันอาจจะคลาดเคลื่อนทำให้สมิธจำใจต้องหยุดจากนั้นพลชี้เป้าก็เริ่มแจ้งตำแหน่งปืนใหญ่ให้กับฐานได้รับทราบฐานได้เริ่มยิงตามตำแหน่งที่บอกเพื่อที่จะช่วยหน่วยสิบเอ็ดจากทหารเวียดนามเหนือชาร์ปที่อยู่หน่วยสิบเอ็ดตอนนี้เขาก็เห็นว่าปืนใหญ่ได้มาลงแล้วแต่มันไกลหน้าพวกเขาเกินไปจึงรีบใช้วิทยุติดต่อไปหาสมิธบอกให้หยุดยิงก่อนตอนนี้มันใกล้พวกเขาเกินไปแต่ทว่าชาร์ปเขากลับเอาหัวขึ้นสูงเกินไปเขาโดน headshot อย่างจังตอนนี้เขาได้เสียชีวิตลงไปแล้วบ๊อบจึงได้ขึ้นมาสั่งการแทนบอกว่าตอนนี้ชาร์ปได้เสียชีวิตลงไปแล้วสมิธที่ได้ยินดังนั้นเขากลับอึ้งเป็นอย่างมากแต่เขาก็ไม่มีเวลาให้ช็อกเขาต้องรีบช่วยหน่วยสิบเอ็ดคนอื่นๆที่ยังเหลือรอดให้ได้บ๊อบได้บอกกับสมิธตอนนี้ศัตรูมันมีมากเกินกว่าที่เรานั้นประมาณการเอาไว้ขอกำลังสนับสนุนยิงปืนใหญ่อีกครั้งแม้ว่ามันจะใกล้หมวดสิบเอ็ดมากก็ตามเพราะตอนนี้กระสุนพวกเขาใกล้จะหมดแล้วปืนใหญ่จากฐานทัพได้ถูกยิงมาอีกครั้งนั่นทำให้มันโดนทหารเวียดนามเหนืออย่างจังและทหารเวียดนามเหนือพวกเขาจึงเลือกถอยทัพไปก่อนแล้วกันตอนนี้หมวดสิบเอ็ดสามารถยื้อเวลาได้แล้วส่วนกองร้อยเดลต้าหมวดสิบสองก็ได้มาถึงกองร้อยเดลต้าเรียบร้อยแล้วในเวลาเดียวกันคนแบกวิทยุของหมวดสิบก็ได้มาถึงกองร้อยเดลต้าเช่นเดียวกันเขามาบอกกองร้อยเดลต้าว่าหมวดสิบก็กำลังปะทะกับศัตรูอยู่และตอนนี้วิทยุก็พังทำให้เขาต้องรีบวิ่งมาจากที่นั่นสถานการณ์ตอนนี้ไม่ใช่เพียงแค่หมวดสิบเอ็ดแล้วที่ต้องการความช่วยเหลือหมวดสิบก็เช่นเดียวกันซึ่งในขณะที่ทุกคนกำลังคิดว่าจะเอายังไงกันดี ในฝั่งของราสแน่นอนว่าเขานั้นอยู่หมวดที่ สิบสอง และเขาก็กลับมารวมกับกองร้อยเดลต้าได้แล้ว ราสจึงได้บอกกับกำว่าเดี๋ยวเข้ามานะ เขาจะหาทางไปที่หมวด สิบเอ็ด เอง เขาจะวิ่งไปคนเดียวหาดูเส้นทางเผื่อว่าจะเจอทางลัดในการไปหาหมวด สิบเอ็ด ซึ่งกำก็พยายามห้ามราสวันนี้มันบ้าเกินไป แต่ราสเขาก็ไม่ฟังและเขาก็เริ่มออกวิ่งทันที ส่วนในฝั่งของฐานทัพตอนนี้เถาเส้นเขาก็ร้อนใจเหมือนกัน เขานั้นได้สั่งหน่วยรบหุ้มเกราะให้เอารถหุ้มเกราะออกไป เพื่อที่จะช่วยหน่วยเดลต้ากลับมาให้ได้ แต่ทว่าพันตรีกลับบอกว่าห้ามไปเด็ดขาด ทั้งที่ตอนนี้เดลต้านั้นใกล้จะแย่แล้ว แต่พันตรีกลับไม่ยอมส่งหน่วยสนับสนุนไป เพราะคิดว่านี่มันคือกับดัก ในเวลาเดียวกันบ๊อบที่กำลังนำหมวด สิบเอ็ด อยู่นั้น เขากลับได้เห็นทหารกองร้อยบราโวที่นอนอยู่ตรงนั้น จึงรีบเข้าไปช่วยนายทหารคนนี้จนได้รู้ว่าทหารบราโวทั้ง สามสิบสอง คนนั้นตายหมดแล้ว และความซวยมันก็ยังไม่จบแค่นั้น หมวด สิบเอ็ด ที่คิดว่าพวกเขานั้นถ่วงเวลาเอาไว้ได้ ตอนนี้พวกเขากลับโดนล้อมโดยทหารเวียดนามเหนือ ซ้ายขวาหน้าหลังตอนนี้พวกเขาโดนล้อมด้วยสมบูรณ์แบบแล้ว บ๊อบได้รีบติดต่อไปบอกกับสมิธ ตอนนี้พวกเขาโดนล้อมไว้ทุกที่ทุกทาง แบบนี้ไม่นานคงรับมือไม่ไหวแน่ เพราะฉะนั้นขอกำลังเสริมโดยด่วน ซึ่งการติดต่อระหว่างหน่วย สิบเอ็ด และสมิธ ฐานทัพใหญ่อย่างพันตรีและเถาเซนทั้งสองคนก็ได้ยินอยู่ทุกอย่าง บ๊อบได้เริ่มประเมินศัตรูใหม่ว่าพวกมันมีประมาณหนึ่งกองพันทำให้ฐานใหญ่นี้ตกใจเป็นอย่างมาก แบบนั้นก็แปลว่าศัตรูมีประมาณ เจ็ดถึงแปดร้อย คนเลยนะ แต่ว่าเดลต้าและบราโวที่พวกเขาโดนถล่มไปตอนนี้น่าจะเหลือไม่ถึง หนึ่งร้อย คนด้วยซ้ำ สมิธจึงได้ขอร้องพันตรีติดต่อขอความช่วยเหลือจากทางสหรัฐอเมริกาโดยด่วน ขอเครื่องบินทิ้งระเบิดมาช่วยพวกเขาเร็ว และพวกเขาก็รีบติดต่อทางสหรัฐอเมริกาขอเครื่องบินทิ้งระเบิด พร้อมกับหนังได้ตัดภาพมาที่ฝั่งของรัฐตอนนี้เขาได้ออกมาคนเดียวเพื่อตามหาเส้นทางไปหาหน่วย สิบเอ็ด ระหว่างทางเขาได้เจอทหารเวียดนามหญิงสองคนซึ่งเป็นแพทย์กำลังช่วยทหารเวียดนามที่กำลังจะตาย นั่นทำให้รัฐตัดสินใจไว้ชีวิตพวกเขาทั้งสามคน และบอกให้พวกเขาวิ่งหนีไปซะ ส่วนรัฐก็ได้หาทางไปหาหน่วย สิบเอ็ด ต่อไป ในเวลาเดียวกันตอนนี้หน่วย สิบเอ็ด กำลังโดนถล่มอย่างหนัก ไม่นานเครื่องบินทิ้งระเบิดของสหรัฐอเมริกาก็ได้มาถึงแล้ว สมิธได้บอกให้บ๊อบโยนระเบิดควันเพื่อชี้เป้าโดยด่วน ซึ่งบ๊อบก็ได้บอกให้ลูกน้องทำตามนั้น แต่แล้วระเบิดควันมันก็ไม่ทำงาน เครื่องบินของสหรัฐไม่เห็นสัญญาณและไม่รู้ว่าจะทิ้งที่ไหน แถมพวกเขาก็ยังต้องไปแล้ว เพราะว่าอีกหน่วยหนึ่งติดต่อมาว่าพวกเขานั้นต้องการกำลังเสริม เครื่องบินนั้นต้องไปที่นั่นด้วย สมิธจึงได้ติดต่อบอกเครื่องบินของสหรัฐงั้นให้ทิ้งระเบิดไว้ที่ถนนทางใต้ อเมริกาได้จัดให้ทิ้งระเบิดตามที่อยู่ และอวยพรว่าหวังว่าระเบิดที่ทิ้งไปจะช่วยได้บ้างนะ ซึ่งมันก็ช่วยหน่วย สิบเอ็ด และบ๊อบได้แป๊บหนึ่งจริงๆ แบบแป๊บหนึ่งมากๆ ทหารเวียดนามเหนือเมื่อเห็นว่าระเบิดโดนทิ้งมา พวกเขาก็ได้ถอยไป แต่ไม่นานพวกเขาก็กลับมาอีกครั้ง ทีนี้ละซวยแล้วกระสุนพวกเขาบางคนก็เหลือหนึ่งนัด บางคนก็เหลือสิบนัด แถมทหารเวียดนามเหนือยังเข้าใกล้พวกเขาเข้ามาเรื่อยๆ บ๊อบและหน่วย สิบเอ็ด คนอื่นๆ พยายามยิงต่อต้านทหารเวียดนามเหนือ ตอนนี้กระสุนของพวกเขาได้หมดไปแล้ว มันไม่มีทางรอดสำหรับพวกเขาอีกต่อไป บ๊อบได้ติดต่อไปหาสมิธขอปืนใหญ่ลงตำแหน่งที่พวกเขาอยู่ตอนนี้เลยแน่นอนว่าสมิธนั้นปฏิเสธแต่บ๊อบก็ยืนยันถ้าหากไม่ทิ้งระเบิดมาตอนนี้แล้วก็อีกสามสิบวิพวกเขาได้ตายกันหมดแน่ทุกคนจึงได้ขอความเห็นของพันตรีซึ่งมีอำนาจสูงสุดของฐานทัพแห่งนี้แต่แล้วพันตรีกลับโยนปัญหาไปให้กับสมิธว่าผู้พันสมิธนั้นอยู่หน้างานให้เขาตัดสินใจได้เลยทำให้สมิธได้คิดหนักอยู่สักพักหนึ่งก่อนที่เขาจะบอกกับลูกน้องว่าทำตามที่บ๊อบนั้นบอกซะติดต่อให้ฐานใหญ่ยิงระเบิดไปที่หมวดสิบเอ็ดนั่นทำให้ทุกคนตกใจกับคำสั่งของสมิธเป็นอย่างมากและทุกคนก็ได้ทำตามปืนใหญ่โดนยิงไปที่หมวดสิบเอ็ดและหลังจากนั้นเสียงปืนก็ได้เงียบลงทหารเวียดนามก็ไม่ยิงอีกต่อไปแล้วรวมถึงหมวดสิบเอ็ดสมิธพยายามติดต่อหมวดสิบเอ็ดและบ๊อบแต่กลับไม่มีใครติดต่อเขากลับมาเลยสมรภูมิได้เงียบลงฝนได้ตกลงมาทุกคนรู้คำตอบดีอยู่แล้วหมวดสิบเอ็ดต้องตายหมดแล้วแน่ๆแต่กลับมีอีกหนึ่งคนที่ยังไม่ยอมหยุดติดต่อหมวดสิบเอ็ดนั่นก็คือสมิธเขาติดต่อไปอีกหลายครั้งแต่แน่นอนว่าไม่มีใครติดต่อเขากลับมาเลยหรือตอบอะไรเขาเลยนั่นยิ่งทำให้ทุกคนมั่นใจหมวดสิบเอ็ดไม่อยู่อีกต่อไปแล้วจนในตอนนั้นรัฐที่วิ่งไปหาเส้นทางลัดไปหาหมวดสิบเอ็ดเขากลับวิ่งกลับมาที่หน่วยเดลต้ารัฐได้บอกกับกัมว่าเขาเจอแล้วเส้นทางที่จะลัดไปหาหมวดสิบเอ็ดน่ะแต่แล้วกัมกลับบอกว่าหมวดสิบเอ็ดไม่มีอีกต่อไปแล้วเพราะว่าผู้พันสมิธสั่งให้ปืนใหญ่ยิงไปที่หมวดสิบเอ็ดเรียบร้อยแล้วมันทำให้รัฐโมโหไปอย่างมากเขาอุตส่าห์เจอเส้นทางช่วยหน่วยสิบเอ็ดได้แล้วแต่สมิธกลับเป็นคนฆ่าหน่วยสิบเอ็ดด้วยตัวของเขาเองรัฐได้วิ่งเข้าไปซัดสมิธจนคว่ำทหารคนอื่นพยายามเข้ามาห้ามเอาไว้แต่สมิธก็บอกว่าไม่ต้องพร้อมกับยืนฟังรัฐด่าตัวเองอยู่แบบนั้นซึ่งรัฐก็ด่าสมิธว่าสมิธนั้นไม่มีหัวใจแต่สมิธก็บอกให้รัฐหยุดได้แล้วและออกไปซะนั่นทำให้รัฐเดินจากสมิธไปทันทีแต่แล้วในตอนนั้นทหารเวียดนามเหนือกลับได้เข้ามาบุกหน่วยเดลต้าในตอนนี้พวกพระเอกได้ยิงตอบโต้มันกลับไปและติดต่อกลับไปหาฐานใหญ่ว่าตอนนี้กำลังเสริมมาถึงไหนแล้วซึ่งพันตรีเทาเส้นและหน่วยอื่นๆที่ได้ยินดังนั้นกองร้อยอัลฟาที่อยู่ใกล้ๆจึงได้บอกว่าตอนนี้พวกเขาเตรียมพร้อมแล้วและจะออกไปช่วยเดลต้าได้ตลอดเวลาแต่แล้วพันตรีกลับไม่อนุมัติเขาได้บอกว่านี่มันเป็นกับดักถ้าพวกเราออกไปจากฐานใหญ่แห่งนี้แล้วก็พวกเวียดนามเหนือมันต้องบุกมาที่นี่แน่เราจะเสียกำลังรบจากฐานทัพใหญ่ไปไม่ได้เด็ดขาดเพราะฉะนั้นจะไม่มีการส่งกำลังเสริมไปที่นั่นทั้งนั้นทำให้เทาเส้นได้บอกกับสมิธถึงเดลต้าตอนนี้จะไม่มีการส่งกำลังเสริมไปให้พวกคุณทั้งนั้นและภารกิจมีการเปลี่ยนแปลงให้หน่วยเดลต้าที่ยังเหลือรอดกลับมาที่ฐานใหญ่ซะนั่นทำให้สมิธเขานั้นเสียใจกับคำสั่งนี้เป็นอย่างมากเขาได้ตอบกับเทาเส้นผมไม่สนคำสั่งของคุณผมยังเชื่อว่าหมวดสิบเอ็ดยังมีชีวิตอยู่ผมจะไปช่วยพวกเขาจากนั้นสมิธจึงได้วางสายไปนั่นทำให้การที่สมิธขัดคำสั่งผู้บัญชาการแบบนี้ลูกน้องคนอื่นๆก็ดีใจที่สมิธนั้นยังไม่ทิ้งลูกน้องและถามว่าเราจะเอายังไงต่อไปดีสมิธก็บอกก่อนอื่นเราต้องไปช่วยหน่วยสิบก่อนเขาได้บอกพลวิทยุว่านายน่ะช่วยวิ่งไปที่หมวดสิบได้ไหมคิดว่าทำได้หรือเปล่าซึ่งพลวิทยุเขาก็กล้าหาญพอและบอกว่าเขาวิ่งไปได้จากนั้นพลวิทยุก็รีบวิ่งเอาวิทยุไปให้หมวดสิบทันทีวิ่งผ่านดงกระสุนไปเจอศัตรูเขาก็สู้แบบยิบตาส่วนหมวดสิบเอ็ดที่ต้องไปช่วยเหลือ สมิธก็คิดอยู่ว่าจะเอายังไงดี แต่แล้วรัฐกับวิ่งเข้ามาบอกสมิธเขาเจอทางลัดไปหาหมวด สิบเอ็ด นะ เดี๋ยวเขานั้นจะนำทางไปเองทำให้สมิธได้บอกกับรัฐว่าเขานั้นเชื่อใจรัฐและส่งหมวด สิบสอง ตามรัฐไปเพื่อไปช่วยหมวด สิบเอ็ดจากนั้นหนังก็ตัดภาพกลับมาที่ฐานทัพใหญ่ ซึ่งฮอลำนี้เขาเพิ่งจะไปส่งนักร้องก่อนหน้านี้ได้สำเร็จ เขาจึงรีบกลับเข้ามารายงานที่ห้องวิทยุ ในตอนนั้นสมิธได้ติดต่อเข้ามาพอดี ตอนนี้พวกเขาต้องการกระสุนเพิ่ม กระสุนของพวกเขาใกล้จะหมดแล้ว และแน่นอนว่าพันตรีก็ไม่อนุมัติเหมือนเดิม เพราะในความคิดของเขาก็คือ ตอนนี้หน่วยเดลต้ามันได้จบลงไปแล้ว เดลต้านั้นไม่รอดแน่ๆทำเอาคนขับฮอที่ฟังอยู่เขาถึงกับไม่พอใจ และเขาก็บอกว่าเดี๋ยวเขาจะเอากระสุนไปส่งให้กับพวกนั้นเอง แน่นอนว่าเหล่าผู้บังคับบัญชาก็ห้ามเขาว่าห้ามไปเด็ดขาด แต่เขาก็ไม่ฟังเขาจะเอากระสุนไปส่งให้กับหน่วยเดลต้า และเขาก็เริ่มเอากระสุนขึ้นฮอของเขาทันที ตัดภาพมาที่หมวดสิบที่ตอนนี้โดนทหารเวียดนามเหนือถล่มอยู่ แต่แล้วในตอนนั้นพลวิทยุกลับวิ่งเข้ามา และเขาก็ได้เข้ามาหาหัวหน้าหมวดทำเอาหัวหน้าหมวดนี่ยังงง นายวิ่งมาจากไหนเนี่ย เขาจึงได้บอกว่าวิ่งมาจากเดลต้ายังไงล่ะ นายนี่มันเจ๋งชะมัด ส่งผลให้ตอนนี้สมิธสามารถติดต่อกับหมวดสิบได้แล้ว พร้อมกับได้รับคำสั่งจากสมิธถอยกลับมาร่วมกับเดลต้าเดี๋ยวนี้ และหมวดสิบก็เริ่มถอนกำลังทันที ในฝั่งของรัฐและหมวดสิบสอง ตอนนี้อีกสองร้อยเมตร พวกเขาจะถึงหมวดสิบเอ็ดแล้ว ในเวลาเดียวกันสมิธก็ได้ติดต่อฮอที่กำลังมาส่งกระสุนและยา เขาได้โยนระเบิดควันบอกตำแหน่งให้ฮอได้รู้ จากนั้นเขาก็ได้เห็นตำแหน่งแล้ว พยายามเข้าไปตำแหน่งนั้น แต่ทหารเวียดนามเหนือก็พยายามยิงสกัดเอาไว้ แต่สุดท้ายพวกเขาก็ทำสำเร็จ พวกเขาเอากระสุนปืนให้กับสมิธได้สำเร็จ จากนั้นสมิธจึงเริ่มจัดสรรปันส่วนกระสุนปืนให้กับลูกน้อง พร้อมกับเอายาและอุปกรณ์ต่างๆไปรักษาคนเจ็บได้ทัน ในเวลาเดียวกันรัฐและหมวดสิบสอง พวกเขาได้มาถึงกระท่อมที่หมวดสิบเอ็ดอยู่แล้ว ทหารเวียดนามเหนือที่อยู่ที่นี่ก็พยายามยิงสกัดหมวดสิบสองเอาไว้ ซึ่งพวกเขาก็พยายามสู้และโยนระเบิดควันไปที่กระท่อม เพื่อหวังว่านี่จะเป็นสัญญาณบอกให้หมวดสิบเอ็ดที่ยังเหลือรอดอยู่ได้รู้ตัวว่าพวกเขานั้นมารับแล้ว ถ้าหากมีใครที่ยังเหลือรอดอยู่แล้วก็หมวดสิบเอ็ดต้องวิ่งมาทางพวกเขาแน่ แต่พวกเขาก็รออยู่นาน ระเบิดควันได้เริ่มจางลง ฝนก็เริ่มหยุดตก แต่แล้วในตอนนั้นกลับมีกลุ่มคนเดินออกมาจากระเบิดควันพร้อมก็ส่งสัญญาณให้กับพวกเขา ปาฏิหาริย์นั้นมีจริง หน่วยสิบเอ็ดนั้นยังรอดชีวิตรวมถึงบ๊อบด้วย หน่วยสิบสองรีบเข้าไปรับหน่วยสิบเอ็ดและติดต่อไปบอกกับสมิธตอนนี้รับหน่วยสิบเอ็ดเรียบร้อยแล้วทำให้สมิธนั้นดีใจเป็นอย่างมากที่เขาสามารถช่วยชีวิตลูกน้องกลับมาได้ และบอกให้ทั้งสองหน่วยรีบถอนตัวกลับมาเร็ว จากนั้นสมิธรีบติดต่อกลับไปที่ฐานใหญ่ ตอนนี้ช่วยหน่วยสิบเอ็ดได้แล้วครับ เราขอรถลำเลียงกำลังพลออกจากที่นี่โดยด่วนเทาเส้นที่ได้ยินดังนั้น เขาจึงได้ดีใจเป็นอย่างมากที่หน่วยเดลต้านั้นยังรอดชีวิต และขออนุมัติเอารถไปรับพวกเขา แต่แล้วพันตรีกลับไม่อนุมัติอีกครั้ง โดยที่เขาให้เหตุผลว่าถ้าหากส่งรถและกำลังพลไปรับหน่วยเดลต้าแล้วก็ทหารที่อยู่ฐานใหญ่จะเหลือแค่หนึ่งร้อยนายเท่านั้น และยังมีทหารนั่งโต๊ะอีกสามร้อยนายที่สู้ไม่เป็น ถ้าหากไปแล้วก็พวกเวียดนามเหนือมันต้องตีทัพใหญ่มาที่นี่แน่ๆทำให้พันตรีนั้นมองว่าฐานทัพใหญ่แห่งนี้สำคัญกว่าเดลต้าและไม่ยอมให้ใครออกไปทางนั้น จนเทาเส้นได้พูดขึ้นมาแบบนั้นมันไม่ถูกต้อง ถ้าหากสมิธและเดลต้าสามารถต้านข้าศึกไว้ได้ และพวกเราเอารถหุ้มเกราะเข้าไปช่วยพวกเขาได้แล้วก็ สถานการณ์มันจะเปลี่ยนไปพวกเราจะสามารถคุมสถานการณ์ศึกครั้งนี้ได้และเราก็จะเป็นฝ่ายชนะเลยพันตรีเมื่อได้ยินเทาเส้นยืนยันดังนั้นเขาจึงบอกว่าตามใจแล้วกันงั้นก็ส่งคนไปรับเดลต้ากลับมาซะซึ่งเทาเส้นเขาก็ดีใจมากและเขาก็ต้องการไปรับเดลต้าด้วยตัวของเขาเองแต่แล้วพันตรีกลับห้ามเทาเส้นเอาไว้และบอกให้เทาเส้นนั้นอยู่ที่นี่พร้อมให้ไปสั่งการทหารที่เหลืออยู่ทุกคนที่อยู่ในค่ายแห่งนี้บอกให้ทุกคนเตรียมพร้อมรบและให้เทาเส้นรออยู่ที่นี่รอดูหายนะที่มันกำลังจะเกิดขึ้นถ้าหากคำสั่งของเทาเส้นมันเกิดผิดพลาดขึ้นมาเทาเส้นต้องได้เห็นกับตาตัวเองเพราะว่าพันตรีเขามั่นใจมากว่าถ้าหากทหารเหล่านี้ออกไปแล้วก็พวกเวียดนามเหนือมันต้องบุกเข้ามาที่นี่แน่ๆนั่นทำให้รถหุ้มเกราะลำเลียงพลถูกส่งออกไปจากฐานทัพใหญ่เพื่อไปรับเดลต้าทันทีในเวลาเดียวกันหน่วย สิบเอ็ด สิบสอง พวกเขากำลังพยายามถอยอย่างเต็มกำลังโดยมีพลทหารหนึ่งคนยิงสกัดเอาไว้จนทุกคนนั้นสามารถถอยไปได้หมดแล้วแต่พลทหารคนที่เหลือคนสุดท้ายที่ยิงสกัดเขากลับโดนระเบิดจนขานั้นได้รับบาดเจ็บใครเห็นก็บอกว่าเขาไม่รอดแต่แล้วเขากลับพยายามคลานกลับไปที่หน่วยเดลต้าซึ่งจากการเสียสละของเขาทำให้หน่วย สิบเอ็ด และ สิบสอง เดินทางกลับมาหาหน่วยเดลต้าได้สำเร็จสมิธจึงได้บอกว่าบ๊อบบี้นั้นเก่งมากที่สามารถรอดชีวิตมาได้และประกาศกับทุกคนว่าตอนนี้กำลังเสริมกำลังจะมารับพวกเราออกไปสมิธได้สั่งให้หน่วยเดลต้าทุกคนที่อยู่ที่นี่ตีวงล้อมเอาไว้เพื่อต้านข้าศึกเอาไว้ให้ได้จนกว่ากำลังเสริมจะมาเพราะว่าพวกเขาฆ่าทหารของเวียดนามเหนือไปแล้วหลายคนพวกมันต้องมาแก้แค้นและถล่มพวกเราแน่ๆจากนั้นหน่วยเดลต้าทุกคนก็ประจำตำแหน่งเตรียมรับข้าศึกอย่างเวียดนามเหนือสมิธได้เรียกรัฐเข้ามาคุยด้วยถามว่ารัฐเป็นยังไงบ้างซึ่งรัฐก็บอกว่าโอเคและเขาก็มีคู่มั่นอยู่คนหนึ่งเขาแค่อยากจะออกไปจากที่นี่รีบกลับไปแต่งงานกับคู่มั่นของเขาและลืมเรื่องราวที่นี่ซะซึ่งสมิธก็บอกว่าดีแล้วไปประจำตำแหน่งได้แล้วรัฐแต่แล้วในตอนนั้นเองกลับมีศัตรูคนหนึ่งบุกเข้ามาหาพวกเขาพวกเขาพยายามยิงสกัดเอาไว้แต่เมื่อดูดีๆนั่นมันไม่ใช่ศัตรูมันเป็นทหารคนหนึ่งที่ได้รับบาดเจ็บที่ขาในที่สุดเขาก็คลานกลับมาที่นี่ได้สำเร็จทำให้พลทหารสองคนได้รีบกลับไปรับตัวเขามาที่ปลอดภัยแต่ทหารหนึ่งคนที่ไปรับกลับโดนยิงจนเสียชีวิตซะเองจากนั้นทหารเวียดนามเหนือก็ได้ล้อมเข้ามาจากทุกทิศทุกทางซึ่งกองกำลังของเวียดนามเหนือก็มีเยอะมากๆพวกเขาประเมินไว้ที่ เจ็ดถึงแปดร้อย คนแต่จริงๆแล้วมีมากถึง สองพัน คนเลยทีเดียวในขณะเดียวกันหน่วยเดลต้านั้นมีไม่ถึงหนึ่งร้อยคนด้วยซ้ำแถมพวกเขากระสุนก็ใกล้จะหมดรถหุ้มเกราะก็พยายามมาที่นี่อย่างเต็มกำลังแต่แล้วพวกเขากลับได้รับวิทยุคำสั่งจากเทาเส้นให้พวกเขากลับมารับเทาเส้นซะทำเอาหน่วยรถหุ้มเกราะนี่งงเป็นอย่างมากจะให้กลับไปรับได้ยังไงพวกเราต้องรีบไปสมทบหน่วยเดลต้านะเทาเส้นก็บอกเฮ้ยไม่ได้พวกแกจะไปทางที่ไม่มีฉันไม่ได้กลับมารับฉันซะทำให้พวกเขาไม่มีทางเลือกส่งรถหุ้มเกราะหนึ่งคันกลับไปรับเทาเส้นส่วนอีกสี่คันพวกเขาก็ออกเดินทางต่อส่วนฝั่งของสมิธและหน่วยเดลต้าที่กำลังรอกำลังเสริมตอนนี้พวกเวียดนามเหนือก็ใกล้มาถึงตัวพวกเขาแล้วสมิธได้ขอปืนใหญ่มาลงตรงหน้าพวกเขาห่างไปประมาณห้าสิบเมตรโดยด่วนซึ่งคนที่คุมปืนใหญ่พวกเขาก็มองว่านี่มันใกล้เกินไปมันอันตรายเกินไปและไม่อนุมัติแต่สมิธก็ยืนยันจะยิงหรือจะให้พวกเขาตายทำให้หน่วยปืนใหญ่ต้องยิงซึ่งก็โชคดีที่ไม่โดนพวกพระเอกและโดนแค่พวกเวียดนามเหนือจนทำให้รอบแรกของเวียดนามเหนือที่บุกมาพวกเขาเลือกจะถอยไปก่อนและเตรียมบุกรอบที่สอง มีเวลาให้สมิธได้เข้ามาคุยกับรัฐบอกกับรัฐว่ารัฐนั้นจะแต่งงานเมื่อไหร่ ซึ่งรัฐก็ถามทำไมล่ะคุณจะไปงั้นเหรอ สมิธก็บอกเขานั้นจะไปแน่ รัฐจึงได้บอกว่าถ้าคุณจะไปงานผมแล้วก็คุณต้องพิสูจน์ว่าคุณนั้นมีหัวใจ สมิธจึงได้เอารูปภรรยาและครอบครัวออกมาให้ดูทำให้รัฐได้รู้แล้วว่าตอนนี้สมิธก็มีหัวใจเหมือนกัน แต่แล้วในตอนนั้นการบุกรอบสองของทหารเวียดนามเหนือกำลังจะมาถึง สมิธได้ลุกขึ้นบอกกับเดลต้าทุกคนว่าตอนนี้พวกนายฝึกก็เพื่อการนี้ทั้งนั้น มันจะเป็นครั้งสุดท้ายแล้วกระสุนที่มีใช้มันอย่างคุ้มค่าปกป้องเพื่อนข้างๆพวกนายเอาไว้ สิ้นเสียงประกาศทหารเวียดนามเหนือก็ได้บุกเข้ามาทันที ส่วนในฝั่งของรถหุ้มเกราะตอนนี้พวกเขาพยายามเข้ามาหาเดลต้าแต่กลับโดนทหารเวียดนามเหนือยิงสกัดเอาไว้ แต่พวกเขาก็ได้ใช้ปืนติดรถฝ่าฝูงทหารเวียดนามออกมาได้สำเร็จก่อนที่จะได้รับการติดต่อวิทยุกลับมาอีกครั้งหนึ่งเทาเส้นได้ติดต่อเข้ามาอีกครั้งบอกให้หน่วยนั้นหยุดทันทีหยุดรอตรงนั้นแหละรอจนกว่าเขาจะไปถึงแล้วค่อยไปพร้อมกันทำเอาหัวหน้ากองร้อยรถเกราะนี่งงเป็นอย่างมากจะให้หยุดอะไรงั้นเอาแบบนี้ละกันหยุดแค่คันเดียวพอคันที่เหลือไปต่อกำลังเสริมนั้นใกล้เข้ามาแล้วแต่ว่าหน่วยเดลต้าก็กระสุนใกล้จะหมดเหมือนกันจนทำให้เวียดนามเหนือคนหนึ่งเขาได้บุกเข้ามาพร้อมกับมีดที่จะเอามาฟันพวกพระเอกสมิธจึงได้เข้าไปต่อสู้กับเจ้าหมอนี่และใช้ปืนพกสังหารเขาลงไปในที่สุดในตอนนั้นกลับมีทหารเวียดนามเหนืออีกคนหนึ่งถือปืนเข้ามาครั้งนี้รัฐตั้งใจว่าจะไปรับด้วยตัวของเขาเองเขาได้เข้าไปยิงต่อสู้กับทหารเวียดนามเหนือคนนี้จนทำให้เขาโดนกระสุน headshot และเสียชีวิตมันทำให้สมิธที่อยู่ตรงนั้นเห็นว่ารัฐตายต่อหน้าต่อตาเขานึกถึงกับช็อกและทำอะไรไม่ถูกหน่วยเดลต้าคนอื่นๆพยายามยิงสกัดเอาไว้กระสุนพวกเขาได้หมดทหารทุกคนได้ถือมีดออกมาตอนนี้พวกเขาไม่มีทางสู้ได้แล้วฐานทัพใหญ่ก็พยายามยิงปืนใหญ่เพื่อช่วยสนับสนุนหน่วยเดลต้าแต่มันก็ไม่เป็นผลทหารเวียดนามเหนือหรือว่าเวียดกงได้เข้ามาถึงพวกพระเอกแล้วแต่แล้วในตอนนั้นทหารเวียดนามเหนือกลับได้ล้มลงไปทีละคนรถหุ้มเกราะได้เข้ามาถึงที่นี่เรียบร้อยแล้วกำลังเสริมได้มาถึงหน่วยเดลต้าคนอื่นๆรวมถึงพระเอกได้รอดแล้วตอนนี้มันทำให้สถานการณ์การรบนั้นพลิกกลับมาทันทีหน่วยเดลต้าสามารถคุมเกมได้และทหารเวียดนามเหนือหรือว่าเวียดกงพวกเขาจึงได้สั่งถอนกำลังและพวกพระเอกก็ถูกช่วยเอาไว้ได้สำเร็จพวกเขาได้รีบช่วยชีวิตคนที่ยังเหลือรอดและช่วยคนเจ็บนั่นทำให้สมิธติดต่อกลับไปบอกศูนย์ใหญ่พวกเขาสามารถคุมสถานการณ์ได้แล้วทำเอาพันตรีที่ได้ยินข่าวดีเขาก็ถึงกับมือสั่นเพราะตัวเขานั้นกลัวมากว่าเวียดนามเหนือจะบุกไปหาเขานี่มันเป็นโชคดีที่ฝั่งเดลต้าสามารถต้านเอาไว้ได้จนกำลังเสริมไปถึงทุกอย่างได้จบลงแล้วเทาเส้นได้เดินเข้ามาคุยกับสมิธว่าสถานการณ์นี้มันเยี่ยมไปเลยพวกเรานี่เก่งมากจริงๆแต่สมิธก็ไม่คุยกับเทาเส้นและเดินหนีไปทันทีและวันที่สิบแปดที่ยาวนานวันนี้ก็ได้ผ่านไปเช้าวันต่อมาของวันศุกร์ที่สิบเก้าได้มาถึงสมิธได้ให้บ๊อบเช็คชื่อคนที่ยังเหลืออยู่และดูว่าใครที่เสียชีวิตลงไปบ้างพร้อมก็ออกเดินทางตามหาผู้ที่สูญหายจนได้เจอทั้งศพและผู้ที่ยังมีชีวิตรอดนั่นทำให้สมรภูมิลองทันได้จบลงไปทหารนิวซีแลนด์และทหารออสเตรเลียต่อสู้ในสมรภูมินี้ทั้งหมดหนึ่งร้อยแปดนายสู้กับทหารเวียดนามเหนือทั้งหมด สองพัน นายฝั่งของหน่วยเดลต้าสูญเสียชีวิตไปมากถึงสิบแปดชีวิตและในฝั่งเวียดนามเหนือเองก็สังเวยชีวิตไปมากถึงสอง ร้อยสี่สิบห้า ชีวิต โดยที่หนังเรื่องนี้สร้างมาจากเรื่องจริง และภายหลังทั้งสองฝั่งได้ประกาศว่าพวกเขาต่างเป็นฝั่งที่มีชัย และภาพยนตร์เรื่องนี้อุทิศให้แก่ผู้ที่เสียชีวิตภายในสมรภูมิรองทัน เมื่อวันที่ สิบแปด สิงหาปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบหก และหลังจากจบสงครามได้ไม่นาน กองร้อยเดลต้าก็ได้รับการแต่งตั้งเหรียญเกียรติยศสูงสุดของกองทัพสหรัฐ ตอบแทนในความกล้าหาญที่พวกเขาต่อสู้ในสมรภูมิรองทัน แต่ในฝั่งรัฐบาลออสเตรเลีย พวกเขาใช้เวลามากถึง สี่สิบห้า ปีกว่าจะยอมรับว่าหน่วยเดลต้านั้นเป็นทหารอันทรงเกียรติ จากนั้นหนังเรื่องนี้ก็ได้จบลงครับ ก่อนจบผมขอเสริมนิดนึงนะครับ สมรภูมิลองทัน จริงๆแล้วมีคนออกเสียงหลายอย่างมากเลย มีทั้งลองตัน ลองทัน ลองแทน หรือแม้กระทั่งลองเทียน ในเรื่องนี้ผมจึงเลือกออกเสียงว่าลองทันนะครับ ในฝั่งของคะแนน ไอ เอ็ม ดี บี ให้เรื่องนี้ไปที่ หกจุดแปด คะแนน ส่วนในฝั่งของ Rotten Tomato นักวิจารณ์ให้ไปที่ เจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ คนดูให้ไปที่ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ สุดท้ายหากทุกคนชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ หากมีข้อผิดพลาดประการใดขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ พบกันใหม่ในคลิปถัดไป สวัสดีครับ